ก่อนเที่ยวสิงคโปร์ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้าง มาดูกันเลย ของที่ควรพกเมื่อไปต่างประเทศมีอะไรบ้างนะ กระเป๋าเดินทาง แนะนำให้ใช้เป็นกระเป๋าแบบพลาสติก เดินทางประมาณ 1-2 วัน แนะนำกระเป๋าขนาด 16-18 นิ้ว เดินทางประมาณ 2-3 วัน แนะนำกระเป๋าขนาด 18-20 นิ้ว เดินทางประมาณ 4-6 วัน กระเป๋าขนาด 24-26 นิ้ว และเดินทางประมาณ 7-10 วัน กระเป๋าขนาด 28-30 นิ้วค่ะ เอกสารสำคัญ หนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต วันหมดอายุต้องไม่น้อยกว่า 6 เดือน ใบรับรองการฉีดวัคซีน สามารถขอได้ทางแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์หมอพร้อม ICA หรือ SG Arrival Card ส่งได้ 3 วันก่อนการเดินทางค่ะ ต่อมานะคะคือการเงิน บัตรแลกเงินในปัจจุบันนะคะ มีหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTrip KBank Journey กรุงไทย Planet SCB TTB All Free นะคะ แต่ในกรณีที่บางร้านนะคะ ยังคงรับแต่เงินสดนะคะ เราก็ต้องแลกเงินสดสำรองไปบ้าง เผื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนั่นเองค่ะ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โน้ตบุ๊ก กล้อง สายชาร์จต่างๆ ปลั๊กพ่วง ปลั๊กไฟ ซึ่งปลั๊กไฟของสิงคโปร์นะคะ จะใช้เป็นแบบสามขาเหลี่ยมหนา ซึ่งเป็นปลั๊กมาตรฐานที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในอังกฤษ ฟิลิปปินส์ แล้วก็บรูไนค่ะ ซึ่งจะเป็นปลั๊กที่ไม่เหมือนกับประเทศไทยของเรานะคะ ต่อมานะคะก็คือเสื้อผ้าค่ะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ จะเป็นอากาศแบบร้อนชื้นนะคะ เหมือนทางตอนใต้ของประเทศไทยเลย ดังนั้นนะคะ สามารถใส่เสื้อผ้าที่คล้ายคลึงกับประเทศไทยได้เลยนะคะ ของใช้ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสบู่ แชมพู ยาสีฟันต่างๆนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมพกร่มกันไปด้วยนะ และสุดท้ายนะคะก็คือยารักษาโรคต่างๆนะคะ หรือว่ายาที่เราต้องใช้ในยามจำเป็น ยาพารา ยาแก้ปวดหัว ยาแก้เมารถ เป็นต้นนะคะ และสุดท้ายนะคะ เวลาจัดกระเป๋าเนี่ยก็อย่าลืมเหลือพื้นที่และน้ำหนักสำหรับใส่ของที่เราจะช้อปปิ้งกันด้วยนะ สำหรับคลิปก่อนไปเที่ยวสิงคโปร์ต้องมีการเตรียมตัวอะไรบ้าง ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย